วันนี้พี่ม หกทำอะไรวันนี้พี่ม หกเล่น ซ่อนแอบ พูดปัญญาอ่อนเลยเรามีเวลาทั้งหมดสี่สิบนาทีในการซ่อนจะพร้อมแล้วไปได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย เออเอาเลยอ่ะอันนี้อะไร อันนี้อะไร
คลิปนี้มีคำหยาบคายเป็นจำนวนมาก โปรดใช้วิจารณญาณ จักรยาน และท่าอากาศยานในการรับชม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
เรามีเวลาให้ซ่อนประมาณสิบนาทีเราเล่นกันให้แทบจะทั่วโรงเรียนวันนี้
หาที่ซ่อนก่อน เอาที่ไหนดี
แอบตรงไหนดีวะ แล้วก็กติกาสำคัญของเราอีกอย่างนึงคือคนที่โดนเจอแล้วเนี่ยต้องเป็นคนหาต่อด้วย
ได้ เป็นที่เปิด
จริงๆเล่ากันให้ฟังอย่างนี้ว่าเราเล่นมาทีสองทีแล้วก่อนที่จะมาเป็นวันนี้รอไปเลยสิบนาทีรอเหงาๆเลย
มันคือหลังห้องน้ำ มันจะเป็นทางที่มันจะไปพวกเรือนหอฉัตรแต่เราก็จะซ่อนเราตรงนี้แหละ
อักทิ้ง พื้นที่แบบนี้จะเลือกที่ซ่อนได้แล้ว โคตรกลางแจ้ง และไม่เนียน
สาม สอง หนึ่งมาเริ่มสี่สิบนาทีฮะจะเริ่มนับจากนี้ไปดูกันจะหาใครเจอไหมเนี่ยวันนี้
เขาเริ่มซ่อนแอบกันละ เขาเริ่มซ่อนแอบกัน
โอเคครับผม ตอนนี้เขาเริ่มหากันแล้วนะฮะ เอาจริงๆนะตรงเนี้ยไม่มีทางหาเจอจริงใครจะเจออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายรอบค้างให้ แล้วผมอยู่ใต้บันไดนะฮะแล้วผมก็ตั้งกันไว้
ไม่รู้ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ฮะน่าจะนั่งกันเฉยๆนะฮะคิดว่าเราห้ามเปลี่ยนที่นะฮะลืมบอก
อันนี้อยู่ในห้องสมุดโรงเรียนนะพอดีมาแอบตรงนี้แอร์มันเย็นดี
การที่เราอยู่บนโต๊ะ คนหาอยู่นู่น เรา ดีมาก
เจอปะ ไหนดูละแวกนี้ก่อน เนี่ยดูจริงๆซอกพวกเนี้ยเราก็มาหาทุกทีเราก็ไม่เคยเจอนะแต่เราก็ ต้องให้เคลียร์ เนี่ยมันไม่ได้ เนี่ยก็ยังมีเด็กเรียนอยู่นะข้างในนะ เออไม่ใช่เรียนเดี๋ยวเพราะเขาตัดคาบไม่มีเรียนแล้ว เฮ้ย น่าสนใจว่ะ โอ้ยลึกไปไม่มีหรอก ไปไปเปลี่ยนชั้น
เมื่อกี้นี่ไอซ์เดินผ่านไปรอบนึงแล้วแต่ไอซ์หาไม่เจอนะฮะ
รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะครับ เด็กชายพีทกำลัง นั่งกินข้าวอยู่ จะเรียกว่าซ่อนยังไม่ใช่ นั่งชิวๆดูสิ มีคนมาเจอเปล่า เนียนเนียน
คนเยอะมากตรงนี้ เสียเขาเล่นกีฬากันแต่ก็ต้องมาแอบแอบดูหน่อย ตึกนี้มันขึ้นดาดฟ้าได้เราจะปีนขึ้นไปดูกัน แป๊บนึง นะปีนก่อน วางไว้ก่อน อ่ะไม่เจอให้มันรู้ไปมา ไม่มีเนาะ โอเคเคลียร์ปะเคลียร์ เสียเที่ยวแล้วมั้งว่าเสียเวลาปีเนี่ย
ไม่แต่เอาจริงนั่งตรงนี้ครึ่งชั่วโมงแม่งก็วิวดีนะ นั่งนั่งนั่งมองต้นไม้ชม แต่หมดบางทีที่ที่เปิดได้อาจจะเป็นที่ปลอดภัยสุดก็ได้นะเว้ย
ไม่คิดว่ามันเขาจะเข้ามาหาตรงนี้ก่อนไหม
นั่นดิ
ไปยืนดูลาดเราดีกว่า
ในรอบซ้อมที่เราเล่าให้ฟังอ่ะ มันมีคนแอบชนะในโรงอาหารเว้ยจากที่โรงอาหารเป็นที่ง่ายๆที่ดูโล่งๆอ่ะแม่งไม่เคลียร์แล้วต่อไปเนี้ย
ตอนนี้ยังไม่มีคนมาเลย อืม กี่นาทีแล้วสิบนาทีแล้ว
ต่อไปน่าจะต้องไปที่ห้องสมุด
ที่อันนี้ใส่ใส่แมสด้วยเขาจะไม่เห็นหน้าเดี๋ยวนอนซุกหัวเอา
โอเคนะฮะ
ตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่ใต้บันไดของตึกห้องสมุดเนี่ย
ครับหลังพวกนี้ปกติมันไม่มีนะแต่ว่าตอนนี้นะครับเป็นหลังการจัดงานสว่างวิทย์พอดีครับพัสดุก็เลยยังไม่ได้เคลื่อนย้ายไปนะครับผม
เข้าไปได้ไหม จะมีคนอยู่ไหมห้องสมุดเลยนะ กูไม่ไว้ใจทุกซอกเลยตอนนี้ น่ากลัวมากกูจะหาใครไม่ได้เลยอ่ะ ไม่มีนะ จะเคลียร์แล้วนะ ว่า เอ้า โอ้โห นึกว่าจะไม่มาแล้วตอนแรกกูแบบ โอ้โห กวนซะทั่วเลย เราต้องดูทุกซอกเว้ยเพราะว่าเราไม่ไว้ใจพวกแกเลยเว้ยโอ้โดนแล้วหนึ่งคนสวย คนแรก ดีฮะดีตอนนี้เวลาผ่านไปสิบเอ็ดนาทีเพิ่งเจอคนแรกแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยทำให้เรามีตัวช่วยเพิ่มขึ้นนิดนึงฮะโอเคไปละเดี๋ยวว่าไปอยู่บนตึกเลยฮะ
แต่จะขึ้นตึกเนี่ย มันก็ต้องผ่านบันไดสิครับ
ไม่แรกอ่ะตอนแรกกูแบบบอกในห้องสมุดไปแล้วว่าเดี๋ยวว่าไปอยู่บนตึกเลยฮะ ไม่คิดว่าจะมีตรงนี้ โอ้เสียดายคน คนที่สองฮะแต่ดูจากข้างนอกมานะ มันดูไม่มีอะไรเลยเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้เราทุ่มทุนสร้างแบบขยับกล่องแล้ววะ ไปหาต่อแล้วมึงก็ขยับกล่องเองด้วยเพราะเสียเวลากูจ้า <laughs> โอเคไปแล้วบ๊ายบายนั่นแหละเป็นแบบนี้ทุกที่นี่ต้องตั้งใจหา สวัสดีฮะทำอะไรอยู่อะ อ๋อนั่งนั่งศึกษาความรู้อยู่อะฮะอ๋อใส่หูฟังใส่หูฟังไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ย ไปหาใกล้ๆดีกว่า เราเจอสามคนภายในไม่ถึงสามนาทีเว้ย เพราะทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่ตึกสี่กันหมดเลยตาย นั่งอยู่ตรงนี้ก็คือตั้งแต่แรกใช่ แล้วนี่คือเตรียมของมาพร้อมเลยกลับมานั่งตรงนี้โอ้เนียน
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งแล้วก็ ก็ยังไม่มีทีท่าว่าเพื่อนจะมาและปัญหาคือ นี่ ฝนมันใกล้จะตกแล้วอ่ะถ้าตกมาตอนนี้นี่เปียกเลยนั่นน่ะ
ตึกนี้มันตึกห้องแลบฮะชั้นส่วนใหญ่จะเป็นห้องฮะใครที่แอบตึกนี้แล้วชนะนี่ถือว่าเก่งนะ ถ้ามีมึงตายถ้ามีมึงตายถ้ามีไม่มี ไม่มี ไปต่อเลย
ชั้นสี่สามมันจะมีขึ้นไปปะวะจำได้ว่าตอนนั้นเคยขึ้นไปรอบหนึ่งแล้วก็
ขึ้นไปรู้สึกว่าไม่น่าแอบได้
แต่กูรอบแรกที่เล่นกูแอบได้นะไม่มีใครขึ้นไปเลยแม่งลืมไปแล้วมีชั้นสี่ อ้าว
อยู่จนจบเลยเหรออ้าว
โป้ง
โป้ง จริงจังเลยแหละ สวัสดีครับ
อยู่นี่ตั้งนานแล้วเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวคิดเลย
ไม่ไม่ไม่ตอนแรกมาอยู่ห้องสมุดกับกู แล้วออกมาแต่หิว
โอเคครับผมหลังจากที่เราเจอเราก็ต้องมาเป็นผู้หากันต่อเลยครับไปไปดูกันเนี่ยคือผมรู้สึกว่าไอ้ที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดถูกป่ะไปดูหน้าห้องกันเนี่ย ไม่มีเลยครับผมไปไปดูที่อื่นกัน อ่ะ ดูไปเรื่อยๆอันนี้ให้ดูวิว ตรงนี้สวยมากนะคุณมันเห็นวิวทั่วเลยอ่ะ ดูดิ สวยงามสวยงามดู ตอนนี้ที่พูดน้อยเพราะเหนื่อยวิ่งเหนื่อยหอบ นะฮะ ไปกันต่อไป
และหลังจากที่พี่จือลงจากห้องก็เป็นอย่างที่แกว่าจริงๆครับ
โอเคครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าที่ที่อันตรายที่สุดมักจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดครับผมชานะทันครับผม โป้ง
มีความสุขมากเลยอ่ะนั่งอ่านเว็บตูนชิวๆไม่มีใครหา
ไม่มีใครหาจริงเหรอโอเคครับผมหลังจากที่เราหาชนะทันเจอแล้วตอนนี้เรามาอยู่กันที่ตึกสี่ใช่ไหมครับตึกสี่ตึกสาระแล้วเดี๋ยวครับเป็นตึกวิทยาศาสตร์ของพวกเรากันเองนะครับผมไปไปดูกันว่าตึกนี้จะมีคนอยู่หรือเปล่า Let's go
One minute later.
โอ้ยจะซอนกันเก่งเหลือเกินไม่ห่วงครับพวกเราจริงจังกับเรื่องเล่นๆเสมอ
พูดไปเรื่อยเสมอ
ไม่รู้เลยคนอื่นทำอะไรอยู่บ้านอ่ะ น่าจะนั่งกันชิวๆเล่นเกมสบายเลยมั้งตอนนี้
แต่ตอนนี้ขอออกจากตรงนั้นก่อนนะขยับมือข้างผมกิน ผมกินอะไรเนี่ย ร้อนไม่ไหวผมปวดขาขออยู่ข้างนอกดีกว่าครับ
ตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้วนะครับว่างๆก็ไม่อยากเสียเวลาเอางานไปทำต่อ ดูซิพี่ไอซ์กำลังหาตัวเจอไหม
เวลาผ่านไปครึ่งแล้วมั้งเนี่ยยี่สิบนาทีแล้วยัง นะฮะน่าจะได้เวลาสมควรแล้วต้องเริ่มวิ่งแล้วพี่ไม่งั้นไม่ทันแล้วพี่ ไม่ใช่ว่าคุณพี่ล่อพรางตัวกันอีกแล้วนะไม่เอานะ
อะไรนะครับ ครับผมเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน
เหงื่อออกแล้วอะร้อนอะมาหาให้เร็วๆแล้วกัน
เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องใช้ตัวช่วยแล้ว ไอ้ปอน เห็นพวกพี่เดินมาแถวนี้บ้างไหม
ครับเห็นครับ
ใคร
นี่ไง
คุณเอาเพื่อนพี่สิ
ไม่เห็นนะครับไม่เห็นครับ
พวกห้องเกตอะ ไม่เห็นเลยเหรอ
ใช่
พี่เล่นซ่อนแอบกันอยู่ ใช่
อันนี้ไหมตัวช่วย
โอ้โหอย่าเลยเฮ้ยน่ากลัว ไปแล้วเดี๋ยวหมดเวลาเดี๋ยวพี่ไม่มีเวลาไปแล้วบ๊ายบาย
สู้ๆครับ
ใช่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  ต้องรีบแล้วตอนเนี้ยเพิ่งเจอเจอน้อยมากอะตอนเนี้ย
แต่กูว่าตรงนี้มันก็เนียนดีนะคนเดินหลายคนแล้วเนี่ยแบบผ่านหน้าไปเพียบเลย ตรงนู้นนะผ่านไปแบบคนหาหลักก็ผ่านคนเดินแล้วก็ผ่าน ใช้ได้นะ
จุดต่อไปคือมุมโรงเรียนฝั่งนี้ เป็นทางออกซอกตึกบันไดซอกอะไรพวกนี้ลองหาดูว่าเจอไหม เจอไหมเจอไหมหนึ่งสองสาม เออมือตึบเลยไม่เจอ เริ่มท้อแล้วนะ เริ่มท้อแล้วนะจริงๆ
ตอนนี้เหลือเวลาอีกประมาณสิบห้านาที มาดูกันว่าจะเหลือรอดจนครบหมดเวลา หรือไม่
มีคนนั่งอยู่เฉยๆตรงแถวลาน
ไปดูปะล่ะ ตอนแรกอะถ้ามี iPad อะจะทำตัวนั่งเรียนออนดีมานแล้ว โป้
เดินผ่านกูไปกี่รอบวะ เฮ้ย ไม่เห็นได้ไงวะ กูแบบนั่งฟุบอยู่ตรงเนี้ยมาประมาณแบบ ตั้งแต่เริ่มอ่ะ
ใครเดินผ่านไปผ่านมาอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ไอ้ต่อก็ผ่านไปแล้วนู่นแม่งเดินตึกยาวกันสองสามคน ไปผ่านแบบต้องตึกยาวอ่ะ เดินโซนตึกยาวกันต่อดีกว่า
มาตายที่กู
ซอกนี้เคยมีคนชนะมันเข้าจากห้องน้ำทะลุไปมันเลยไม่ผิดกฎ เอ้าวันนี้ปิด วันนี้ปิด เข้าไม่ได้ดูตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยเนี่ย ก็เหมือนเป็นลักษณะของเดินเพาะชำอ่ะ วันนี้ดันปิดซะงั้น ความแย่คือตอนเนี้ยมันเหลือสิบสองนาทีกับตั้งสี่ห้าคนเว้ย
เฮ้ยกูเจอกี่คนแล้ววะสองคนกันนี้ภูมิใจว่ะ คนนึงหาเจอเพราะหิวคนนึงหาเจอเพราะร้อน
ตอนนี้นะครับก็บ่ายโมงสิบห้าแล้ว ตอนนี้มีผู้รอดชีวิตอยู่อีกประมาณสี่คนสิบนาทีสิบนาทีใกล้ละ
โซนไหนของโรงเรียนวะเนี่ย
มึงเคยเดินไม่เคยเดินมาเหรอ
ไม่เคย จะเดินมาทำไมตรงนี้
เดินมาเพื่อรับไปรถตู้ของกูอะเข้าน้ำเสร็จก็รับไปเลย แต่มันก็ไม่ใช่ที่ที่น่าจะเดินเท่าไหร่
ดูใช้เวลาไหนกี่โมงแล้ววะ เฮ้ยเลยไม่ถึงแปดนาที มันจะอยู่ตรงไหนกันวะ อ้าวคุณพี่เล่นด้วยจริงๆเหรอฮะเนี่ย
โอ้โห
แล้วเราก็เดินผ่านตรงนี้ไปแล้วนะทีสองทีนะ
ไม่มันมีไอ้นนท์ไอ้แก๊งนนท์เบนมาครบเลยกูว่า
นั่งทำต่อ
เนียน
นี่คือลักษณะของการพรางตัวเหลือสี่คนปะเฮ้ยเหลือสามแล้วเพราะเบนโดนแล้วฮอนตีแล้วก็ ใครไว้อีกคนนึง
กูนั่งซอยข้าวหมดไปจานหนึ่ง
บักปะ
จบไปสองแล้ว
ใช่ไหมเหลือบักเหลือฮอนเหลือตี กูไปมาทั่วแล้วนะคิดว่าไม่งั้นก็มึงจะแอบบนตึกยาวเหรอ
เครียดนะรู้สึกแล้ว
มึงเดิน search ห้องสมุดกัน
ฮะ search ห้องสมุดอีกรอบเหรอ กู search ไปหลายรอบแล้วนะ
มันหายถึงกี่โมงห้าห้า
ฮ่าฮ่า
สี่แปด
ไปไปไป search ห้องสมุดไป อืม
ไม่ได้คิดเองใช่ป่ะว่าที่นอนเมื่อกี้คือฮอน
เอาฮอนเล่นปะ
ไอฮอนเล่น
เอ๊ะ
แต่กูไม่รู้ว่าฮอนหรือเปล่า
เอาไปดูดิ ไม่เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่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 
ไปไปไป
ไม่เนี่ยเหรอ
ลุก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 
มึงเห็นแต่แรกว่าหรือว่า
ฮะไม่ตอนแรกก็ยังสงสัยอยู่ว่าใช่หรือเปล่า
ก็คือกูไม่แน่ใจว่าใช่ฮอนหรือเปล่ากูเลยหันไปตัวเองเลยว่ากูว่าไม่น่าใช่ฮอน
ครับ
สวัสดีครับ
ไอ้ไอ้บอกดูแล้วด้วยนะ
ตรงนี้เหรอ
เออตรงมึงอะ
ดูแล้วเราสิก็อย่าให้มันตาทัวมองแต่กล้อง ห้องมันติเปิดปะ ลืมหาฮะ
เจอสามตัว นี่
พี่เจอจากไหนอยู่ไหนห้องมันติเหรอ
นอนนอนอยู่ในห้องสมุดไอ้นอนอยู่ลานทำ
นอนอยู่ร้านทำมึงเดินผ่านไปสองรอบแล้ว
นอนอยู่ลานนอนตรงไหนอะเหลือใครวะ
ไม่
เฮ้ยอย่าทำให้อย่าทำให้มันได้แค่เยอะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละไอ้บักไอ้บักไม่ได้ละเอ้ยเราไปลงยิมกันยัง
ลงยิมไปแล้วปีนแล้ว
เออหลังเราห้าเช็คยัง
หลังรอห้าอีกอย่างนะเช็คแล้วเหรอเช็คแล้วด้วยหมดแล้วลงอาหารเหรอ
เราห่างเดินหลายรอบแล้วนะ
ซื้อไอติมเปล่า
ไม่เอานะไม่ใช่มันนอนนอนอยู่ไม่เอานะ หนึ่งนาทีแล้ว
ไอ้บักจะชนะสองรอบจริงๆเหรอ
นั่นน่ะดิบักชนะสองรอบนะ
ก็ตอนนี้นะก็ไม่มีใครผ่านมาเลยจนเหลืออีกหนึ่งนาทีก็ครบเวลา ซ่อนทั้งหมดแล้วนะ
ตรงนี้ตรงนี้
ซ่อนห้องนี้เช็คแล้ว
เช็คแล้วเหรอ
เช็คแล้ว จะไม่แอบจริงเหรอ
เออตรงนี้ไม่มีแล้วว่ะ
มี
สุดแล้ว
ไม่ไม่
มีแล้ว
ไม่ได้
ไม่มีแล้ว ไม่แอบที่ไหนกันวะ
ใกล้ละ ใกล้ละใกล้จะชนะละ
หมดเวลายัง
กูรีบไปดูห้องปิงปองก่อน
ไม่ใช่ไปเล่นปิงปองอยู่ตลอดนะ
หานะ
สุดแล้ว มึงลงสามมากูก็ไปแล้วอะ หมดเวลาปะ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว
เวลาละบ่ายโมงห้าสิบห้าเราออกไปหาไปเจอเพื่อนดีกว่าเออ รอดจ้า ของรอด
ก็ตอนนี้เวลาก็หมดแล้วนะครับมีการประกาศหารายการแล้วเดี๋ยวกลับไปเจอที่ห้อง
กูซ่อนก็เนียนอยู่แล้วอ่ะมึงเจอได้ไงวะ
ไอ้บัคอยู่ไหน
เออไอ้นี่ได้อยู่หลังเรา
ไอ้น้องผู้สองตัวคือ
มีแต่คนนั่งโง่ๆวะ
ใครใช้นั่งโง่บ้าง ไอ้คนนั่งโง่เลย ไม่แล้วประเด็น มึงไปบ้านอยู่ไหนวะ
มานี่ก่อนมาคุยกัน
มาคุยกันหน่อยมาคุยกันนะครับ
มึงไปไหน
ตึกสาม
ตึกสามคือ
ที่มีปอง
เดินผ่านมาแล้วเดินผ่านมาแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วขวาปุ๊บเข้าตอนนั้น มึงมองตรงไปเว้ย มึงจะเห็นอะไรรูปทรงคล้ายๆคล้ายๆอันนี้
เราก็มาหาทุกทีเราก็ไม่เคยเจอนะแต่เราก็ ต้องให้เคลียร์
สีเขียว
เอามันจะเองเหรอ
มันม้วนอยู่แล้วผมม้วนเลยกูเข้า
มึงก็เข้าเองม้วน
คือคือต้องอย่างเงี้ยแล้วมึงก็ไอ้เดินผ่านไปมึงก็ไอ้เชี่ยไม่เห็นหัว
โอเคและอีกคนนึงสตอน มึงอยู่ไหน
หลังห้องน้ำฟ้ามีมีเข้าประตูที่บัก
อ๋อมันมีแต่ว่าไปนี่
กูนั่งอยู่ตรงแทงน้ำ
อ่ะที่เดียวกูไม่เลย
ข้างในเหรอ
ใช่
มันเปิดได้เหรอ
เปิดได้
กูไม่ได้เปิด
แต่เมื่อเราได้ลองย้อนฟุตเทจไปดูเราก็พบว่า
เมื่อกี้มันจะมีเชือกที่มันล็อกได้อยู่ ทางนี้ก็ไม่มีใครรู้แล้วแหละ
ซึ่งมันคือการทำให้ห้องนั้นกลายเป็นห้องปิดที่เข้าไม่ได้ครับและนั่นก็คือผิดกฎยังไงล่ะครับดังนั้นผู้ชนะของเราในวันนี้จึงมีเพียงคนเดียวคือบัคนั่นเอง
เฮ้ยกูไม่อยากย่อเลยกูเดินพอโดนเจออะกูเดินกลับมาตรงตึกเนี้ยแล้วกูอัดคลิปว่า
ไอ้ที่ที่อันตรายที่สุดเนี่ยคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดถูกป่ะไปดูหน้าห้องกันเนี่ย
แล้วกูก็พูดพูดในคลิปเฮ้ยทำไมไม่มีวะเดินลงไปหาที่อื่นเนี่ยเดินลงไปหันกล้อง
แท้แท้ ชาดาดา ตอนแรกอะเนียนแล้วพวกแอบเนียนแล้วไปก่อนอ้าวสวัสดีเพื่อน เราไม่ได้เราไม่ไปไหนนะเราเป็นคนดีเดินไปปุ๊บหันหน้าอะไรวะ
และนั่นก็คือสิ่งที่วันวันที่ม หก ทำ
ฝึกการช่างสังเกตไง
อ๋อ ใครเครียดบ้างใครเครียดใครเครียดมานี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ไปซ่อนแอบที่ไหนก็ได้ที่คุณอยากซ่อนนะจบไปก็ไม่รู้ เราเจอคลิปต่อไปแล้วเจอกันเหมือนมากเลย
อยู่ยังไงก็ไม่ได้ก๊อปมา